ขบวนรถไฟโดยสารเชิงพาณิชย์ขบวนใหม่เส้นทางสถานีรถไฟรังสิตปลายทางอุบลราชธานีวันนี้ให้บริการผู้ป่วยที่แสดงความประสงค์จะกลับไปรับการรักษาที่ 7 จังหวัดคือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรและนครราชสีมานะครับ ผู้ป่วยกลุ่มนี้เขาได้ลงทะเบียนผ่านสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ผ่านสายด่วน 1330 เพื่อประสานจังหวัดปลายทางของผู้ป่วยแต่ละคนให้นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสนามในแต่ละจังหวัด โดยผู้ป่วยที่จะนำส่งกลับภูมิลำเนาจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่หนักหรือผู้ป่วยสีเขียว ในขบวนรถไฟก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุข 15 คนคอยดูแลนะครับทุกคนก็ต้องใส่ชุดป้องกันกันอย่างเต็มที่ ขบวนรถไฟนี้ใช้เป็นระบบปิดครับระบบปรับอากาศและระบบกำจัดของเสียจากการขับถ่ายก็จะอยู่ภายในขบวนรถทั้งหมด ส่วนการให้ผู้โดยสารมาขึ้นรถไฟที่สถานีรังสิตก็ไม่มีอันตรายนะครับเพราะว่าสถานียังไม่เปิดใช้อย่างเป็นทางการ จึงไม่มีประชาชนทั่วไปมาใช้ดังนั้นก็ไม่มีความเสี่ยงในการจะแพร่เชื้อไปถึงบุคคลอื่นๆ
สนับสนุนทั้ง การขนส่งทุกรูปแบบนะครับทั้งบขส.ทั้งรถไฟรถตู้ ถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องใช้อากาศยานก็จะ ประสานกับทาง กองทัพซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ ให้แนวทางชัดเจนว่าถ้ามีระยะทางที่ไกลมากจนเกินไปและมีจำนวนผู้คนผู้ป่วยมากมายเนี่ย ก็ให้ประสานกองทัพในการ จัดให้พวกเขาได้กลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนา ในทางอากาศ คือทุกรูปแบบครับผม
ขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษขบวน 971 มาถึงจังหวัดนครราชสีมาเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับก็จอดพักอยู่ประมาณ 10 นาทีเพื่อสับรางรถไฟเท่านั้นเนื่องจากที่สถานีนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดนครราชสีมาเดินทางกลับ จากเดิมที่ก่อนหน้านี้แจ้งว่าจะมา 28 คนแต่เมื่อถึงเวลาเดินทางเนี่ยไม่ได้มาขึ้นรถด้วย จากนั้นรถไฟเที่ยวพิเศษก็ได้ไปส่งผู้ป่วยที่สถานีบุรีรัมย์สถานีลำชีจังหวัดสุรินทร์สถานีหนองแวงจังหวัดศรีสะเกษสถานีวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีรวมผู้ติดเชื้อที่เป็นกลุ่มสีเขียวเดินทางกลับในรถไฟเที่ยวพิเศษนี้ 137 คน แต่ละจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยรับส่งผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลที่จังหวัดได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ครับ